พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยระหว่างลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่บริเวณแยกดินแดงหลังจากเป็นอีกพื้นที่ที่มีกลุ่มทะลุแก๊สนัดรวมตัวกันตั้งแต่เวลา 17:30 น.ที่ผ่านมาว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งจุดสกัดบริเวณโดยรอบเพื่อทำการตรวจสอบตามการข่าวที่อาจมีมวลชนอิสระเดินทางเข้ามาในพื้นที่และอาจนำอาวุธพกพามาก่อเหตุความไม่สงบเหมือนที่ผ่านมาได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประกาศแจ้งเตือนในพื้นที่เป็นระยะว่าในการรวมตัวกันของกลุ่มบุคคลที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่และประชาชนที่สัญจรไปมาได้เข้าใจถึงการปฏิบัติหน้าที่โดยขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานการจับกุมของกลุ่มที่จะมารวมตัวกันแต่อย่างใดพร้อมยืนยันว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ปรับยุทธวิธีให้เข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลาและจะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยยึดหลักกฎหมายรวมถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ยืนยันว่าเราดำเนินการ ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับโดยยึดหลักกฎหมายนะครับรวมถึงในเรื่องของความรู้สึกของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยบริเวณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่ต้องมีความจำเป็นต้องเดินทางนะครับโดยใช้เส้นทางนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการปรับแผนนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำเตือนว่าเวลา 21 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกายังเป็นเวลาเคอร์ฟิวซึ่งบุคคลที่ไม่มีเหตุผลจำเป็นตามที่กฎหมายกำหนดไว้ขอให้เดินทางกลับบ้านปัทมา สุทธิปัตที่รายงานค่ะ